สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของพระสนมเอกในรัชกาลที่ 6 มาเล่าให้ฟังกันค่ะ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบโดยแน่พระราชหฤทัยแล้วว่า พระนางลักษมีลาวัณมิอาจประสูติพระราชโอรสหรือพระราชธิดาได้แล้ว พระองค์จึงทรงสู่ขอคุณเปรื่องสุจริตกุล ซึ่งเป็นธิดาคนโตของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรี หรือปลื้มสุจริตกุล ซึ่งเป็นอธิบดีผู้พิพากษาศาลต่างประเทศกระทรวงยุติธรรม กับท่านผู้หญิงไล้สุธรรมมนตรี และได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสุจริตสุดาในตำแหน่งพระสนมเอก คุณเปลืองสุจริตกุลเนี่ยนะคะ เกิดเมื่อวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2438 ท่านเป็นธิดาคนโต มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 10 คน หนึ่งในจำนวนน้องของท่านก็คือสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์ศจี พระวรราชชายาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว คุณเปลืองสุจริตกุลมีพี่น้องต่างมารดาอีก 8 คน เมื่อยังเล็กอยู่ท่านอยู่ในอุปการะของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงส่งให้ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนราชินี เจ้าพระยาสุธรรมมนตรีบิดาได้นำเข้าถวายตัวต่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยได้รับราชการในหน้าที่ราชเลขานุการฝ่ายใน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงกรุณาโปรดเกล้าประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับนางสาวเปลืองสุจริตกุลเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม พ.ศ. 2464 นับเป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์ทรงประกอบพระราชพิธีอภิเษกสมรส ซึ่งโปรดให้พระสุจริตสุดาแต่งกายแบบเจ้าสาวในประเทศอังกฤษ สวมเสื้อกระโปรงสีขาว มีผ้าโปร่งสีขาวคลุมศีรษะ ประดับดอกส้มและถือช่อดอกไม้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ประกอบพระราชพิธีที่พระราชวังพญาไททรงคล้องพระกรกับแขนคุณเปลืองสุจริตกุล ทรงพระดำเนินลอดใต้ซุ้มประสานคาบ โดยมีดนตรีบรรเลงเพลงไบเดิลมาร์ชประกอบ สมเด็จพระพันวัสสามาตุฉาเจ้าหรือสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยกาเจ้าในรัชกาลที่ 8 และที่ 9 ได้ถวายน้ำมหาสังแด่องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระราชทานแด่คุณเปลืองสุจริตกุลในพระราชพิธีอภิเษกสมรส และในพระราชพิธีอภิเษกสมรสครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน แด่พระสุจริตสุดาพระสนมเอก และโปรดเกล้าให้พระราชทานเลี้ยงฉลองราชาภิเษกสมรสที่พระราชวังพญาไท ต่อมาอีก2 ปี คือในปีพ.ศ. 2466 พระองค์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายในให้ด้วย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคุ้นเคยกับครอบครัวของพระยาราชภักดี เจ้าคุณปู่และบิดาของพระสุจริตสุดา ก็คือเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมถึงที่บ้านหลายครั้ง โดยว่าสกุลสุจริตกุลเป็นราชินิกูล ก็คือเป็นพระประยุรญาติในสมเด็จพระศรีพัชรินทราพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และในตอนที่ได้ทรงมั่นกับพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวรภาเทวี ซึ่งเป็นพระคู่มั่นพระองค์แรก ตอนนั้นได้โปรดเกล้าให้พระสุจริตสุดา ซึ่งยังเป็นนางสาวเปลืองสุจริตกุลทำหน้าที่เป็น Lady Waiting คือมีหน้าที่ตามเสด็จพระคู่มั่นในเวลาที่โปรดให้โดยเสด็จพระราชดำเนินไปในงานพระราชพิธีต่างๆ หรือเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ ต่อมาเมื่อได้ทรงสถาปนาหม่อมเจ้าหญิงรัศมีลาวัณขึ้นเป็นพระนางเธอรัศมีลาวัณแล้ว ก็ได้โปรดให้นางสาวเปลืองสุจริตกุลเป็น Lady in Waiting ตามเสด็จพระนางเธอรัศมีลาวัณต่อไปอีก การมี Lady in Waiting ก็คือข้าราชสำนักฝ่ายในสมัยใหม่ ซึ่งเป็นผู้ที่ตามเสด็จพระมเหสีหรือพระวรชายาในเวลาที่โปรดเกล้าให้โดยเสด็จร่วมพระราชพิธี อันเป็นพระราชนิยมแบบใหม่ในรัชกาลที่ 6 พระสุจริตสุดาพระสนมเอกเป็นพระสนมเอกเพียงคนเดียวที่อยู่ในพระราชวังพญาไทร่วมกับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดรัชกาล แต่ก็มิได้ประสูติพระราชโอรสหรือพระราชธิดา พระสุจริตสุดาพระสนมเอกถวายพระราชปฏิบัติ ในฐานะพระสนมเอกมาอย่างสม่ำเสมอตลอดพระชนชีพของพระองค์ ไม่เคยเป็นที่ขัดพระราชหฤทัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย ถึงแม้ว่าบางครั้งพระสุจริตสุดาพระสนมเอกจะไม่ได้ขึ้นเข้าเฝ้าตามหน้าที่ เช่นการไม่ได้ประทับร่วมเสวยในระยะหลังด้วยสุขภาพไม่สมบูรณ์แข็งแรง ก็ไม่ทรงกริ้ว ทรงแสดงถึงพระเมตตาและไว้วางพระราชหฤทัยเสมอ ตราบจนกระทั่งเสด็จสวรรคต แต่ท่านก็มิได้ประสูติพระราชโอรสธิดาดังที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคาดหวัง เมื่อสิ้นราชการแล้วพระสุจริตสุดาพระสนมเอกได้ดำเนินชีวิตอย่างเป็นปกติสุข และได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาอย่างสม่ำเสมอในการดำเนินชีวิตและยามเจ็บป่วยค่ะคุณผู้ฟัง พระสุจริตสุดาเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่เดือนมิถุนายน พ.ศ.
2524 และถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันอังคารที่ 9 มีนาคม พ.ศ. 2525 อายุ 86 ปี 3 เดือน ซึ่งก็จะเห็นว่าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระสนมเอกที่รู้พระทัยและอยู่เคียงข้างพระองค์ตลอดพระชนชีพ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน .com ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ